Yo what's up ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KA React ครับผมรายการที่จะมา Reaction Rapper หน้าใหม่ครับผมพร้อมกับแสดงความคิดเห็นจากผมเองนะครับ KA ครับผม อี พี นี้ อี พี ที่ เก้า แล้วครับผมมาลุยกันต่อเลยครับ กับอีเมลถัดไป อีเมลถัดไป ชื่อว่า Easter สวัสดีครับ เอ เค เอ Easterr ครับผม เพลงแนบลิงก์ YouTube มา รักพี่เต้นะครับ โอ้โห รักเช่นกันครับผม มา เข้าไปดูลิงก์กันเลย ชื่อเพลงว่าขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ feat Stuntman ด้วย โอ้ Stuntman ผมรู้จัก คนนี้เคยชนะ challenge ผม ได้แผ่นอัลบั้มผมไปด้วย คนนี้แรปดีแรปเก่งครับอ่าแต่ว่าเพลงนี้มีอะไรมันๆให้ดูแน่เลย ไปครับก่อนจะไปฟังเพลงกันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรานะครับผม ตอนนี้ช่องของเราเปิดระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ตรงนี้เลย เวลาคอมเมนต์ในช่องเราก็จะมีมงกุฎเท่ๆอยู่หลังชื่อด้วยนะ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ มงกุฎก็ยิ่งเท่ขึ้นไปเท่านั้น โคตร cool เลย และพิเศษสำหรับคนที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับผม เราจะมีห้อง Discord ให้ทุกคนได้ร่วมแชทร่วมแชร์ รวมถึงอัปเดตเรื่องของผมกันแบบ Exclusive กันอีกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ช่วยกันเข้ามาสนับสนุน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KA House ครับ มาครับ พร้อมแล้ว อยู่หน้าเพลงแล้ว Easterr ขอให้เป็นวันที่ดี feat Stuntman ไป ลุย
เพราะชีวิตตอนโตไม่ได้หอมหวานเหมือนนิทานที่เราฟังตอนเด็ก ฉันต้องเข้มแข็งพยายามตัวได้สองขาและสองแขนได้เอาไว้โอบตอนเจ็บ ฉันได้ลองทุกข์ลองจุกลองเข็ดและฉันได้ลองทุกข์ได้ลองสุขลองเบ่ง เพราะว่าทุกๆอย่างมันทำให้ฉันโตขึ้นใหญ่ไม่สบายฉันเลยเก็บหอมรอมริบฉันเลยต้องออมเก็บ อายุฉันสูงขึ้น แต่เป็นแม่ของฉันได้อายุขัยสั้นลง เพราะว่าทุกปัญหาเมื่อมันเป็นมรสุมคือมันทีเลยทำให้ใจของฉันนั้นรู้สึกค่อนข้างจม แม้ต้องข้ามน้ำข้ามฝนข้ามลมแต่ฉันจะทำให้บ้านฉันไม่ค่าผลที่มั่นคงเพราะจะยืนหยัดกล้าสู้กล้าจนเลยฉันจะทำทุกอย่างให้ดีกว่าที่ความตายจะพรากตน
แค่ชีวิตที่มีก็ต้องผิดหวัง
โอ้
อย่าเสียใจ
ขนลุกเลย
นั่งร้องไห้ฟูมฟายก็ไม่มีใครสนใจลุกขึ้นมาอีกครั้งลุกมาอีกครั้ง ขอให้มันเป็นวันที่ดี Oh, oh, oh.
ฉันก็หวังว่าสักวันจะมีวันที่ดีหวังว่าในสักวันฉันจะมีคนให้ค่าฉันก็แค่อยากดูเรื่องร้ายที่มีอยากเป็นคนที่สำคัญสำหรับคนอื่นได้บ้างแต่มันก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าฉันมีความผิดหวังที่คอยมาตามไล่ล่าฉันแค่ต้องทำกับฝันที่ฉันให้ใจฉันต้องวิ่งไปให้ไวกระตือรือร้นให้มาก อยากเก่งฉันเลยต้องออกแรงเพราะมีครอบครัวที่โตของฉันนั้นยังต้องตอบแทนที่อยากร้องมึงก็ร้องได้การที่ร้องให้มันไม่ได้แปลว่ามือนั้นอ่อนแอไม่ถอดใจต้องไปกันต่อแมนต้องกันต่อไปบอกใจไม่รู้สึกอ่อนแรงจะยอมแพ้ก็คงกระจอกเกินฉันต้องต่อเติมความสุขให้แม่ที่บอก
อืม
แค่ชีวิตที่มีก็ต้องผิดหวัง
เขียนดีจัง
อย่าเสียใจ นั่งร้องไห้ฟูมไฟก็ไม่มีใครสนใจ ลุกขึ้นมาอีกครั้ง ลุกมาอีกครั้งหนึ่ง ขอให้มันเป็นวันที่ดี Oh, oh, oh. แค่ชีวิตที่มีก็ต้องผิดหวัง อย่าเสียใจ นั่งร้องไห้ฟูมไฟก็ไม่มีใครสนใจ ลุกขึ้นมาอีกครั้ง ลุกมาอีกครั้งหนึ่ง ขอให้มันเป็นวันที่ดี Oh, oh, oh.
จบแล้วเหรอ อ๋อจบแล้ว นึกว่าจะมีอีก verse หนึ่ง โอเค ความรู้สึกแรกหลังจากฟังจบแบบเร็วๆนะ ขอให้เป็นวันที่ดี Easter feat Stuntman เป็นเพลงที่ดีเช่นกันครับ เป็นเพลงที่ดีเลยอะเป็นเพลงที่ดีเลย ไป เดี๋ยวขอไปแกะเนื้อแล้วไปฟัง recap กันชัดๆครับ วู้ฮู้ดีใจไม่ต้องมานั่งแกะเนื้อเพลง เพิ่งมาดูใต้คอมเมนต์ว่ามีเนื้อเพลงแนบมาให้ด้วย หวานเลยฉ่ำเลยทีนี้ ขอบคุณมากๆครับที่แนบเนื้อเพลงมาให้ด้วย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสุดๆเลย นี่เป็นคลิปแรกที่เรามีเนื้อเพลง โดยที่ไม่ต้องแกะเอง เย่งั้นเรามาคุยกันเลยดีกว่า ผมมาฟังตอนแรกอะผมมาดูเนื้อเพลงแล้วผมตกใจ อ้าว คนร้องฮุกเป็นสตันแมนเหรอ ผมนึกว่าสตันแมนจะมาแรปด้วย ปกติผมอะไม่เคยฟังสตันแมนร้อง ผมเลยไม่รู้ว่าสตันแมนร้องเพราะขนาดนี้ เป็นฮุกที่ดีมากๆ เป็นฮุกที่ดีมากๆ ฟังแล้ว ฟังแล้วมันโคตร soul feel เลย แม่งแบบโคตรเติมจิตวิญญาณเลย แบบ ให้พูดยังไงดีอ่ะ มันลึกอ่ะ มันลึกซึ้งอ่ะ ในนั้นอ่ะ ฟังแล้วเรา touch อ่ะ ฟังแล้วเรารู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ย จะให้ติเรื่องอะไรเหรอ rhyme ก็เขียนดี hook ก็ดี ร้องก็เพราะ อืม เอาจริงก็แทบไม่มีอะไรให้ติเลยนะ จริงๆแรปก็ดีนะ แค่รู้สึกว่าน้ำเสียงน้อง Eeasterr พัฒนาไปได้อีก อาจจะรู้สึกว่ายังแข็งแรงไม่พอมั้ง อืม ไม่ได้มีอะไรแบบติขนาดนั้นน่ะ แค่รู้สึกว่าถ้าเกิดมันแข็งแรงกว่านี้ มันแน่นกว่านี้ มันก็จะแบบว่า มันจะชัดเจนกว่านี้อะไรเงี้ย อืม แต่ที่เนี้ย แต่ตอนเนี้ย โดยรวมแล้วเป็นเพลงที่ดีเลยเพลงหนึ่งอะ ไปอยู่ไหนมาไม่เคยรู้จักเพลงนี้มาก่อนเลย ขอให้เป็นวันที่ดี ดีมากๆครับ Eeasterr ยังไงทุกคนไปฟังกันเยอะๆนะครับผม Eeasterr feat Stuntman ขอให้เป็นวันที่ดี ใช่ พี่เต้ไม่ค่อยจะมีอะไรเม้นต์อ่ะ เพลงเราดีอ่ะ beat เราถึงมันจะไม่ใช่ type ฮิปฮอปก็เถอะ แต่มันเจอแรปอย่างนี้เข้าไปแล้วมันก็ smooth ถ้าแรปมันดีมันก็ทำไม่ว่าจะอยู่ beat ไหนมันก็ยัง smooth ได้พี่เต้ว่า ซึ่งเราก็ทำการบ้านมาดี แล้วก็ทำเพลงนี้ได้ดี ใช่ ไปอย่าลืมไปฟังกันเยอะๆครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับ ฝนตกแล้วด้วย ไม่อยากจะอัดต่อแล้ว เกรงใจทุกคนจะต้องมานั่งฟังเสียงฝน ยังไงอาทิตย์นี้ก็เท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากส่งเพลงให้ผมฟัง หรืออยากให้ผมมา reaction แบบนี้ ส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใน description ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไล่ทำตามคิวไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะรอนานหน่อยแต่ผมฟังทุกคนแน่นอนครับผม และอาทิตย์หน้าจะเป็นใคร อี พี หน้าจะเป็นใคร อย่าลืมกดติดตามนะครับผม และเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผม yeah เจอกัน see you บุย.